อขอเป็นควันหลงวันแม่แบบจางๆแล้วกันนะคะเออนะคะเป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ละกันอีกหนึ่งคนนะคะคุณแพท
ค่ะ อืม
พาวเวอร์เพชรนั่นเองต้องบอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้รับอิสรภาพนะดูเหมือนเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าแบบนี้ฟ้าหลังฝนมักสดใสเสมอพี่แจ๊คเออนะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ มีภาพ
ที่บอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพความรู้สึกนี้ไว้ใน ไอ จี ของตัวเองนะคะก็เป็นภาพในวันที่โกนหัวบวชเป็นนาคนั่นแหละ
อา
มีคุณแม่สวมกอดแล้วก็บรรยายไว้ด้วยว่าผ่านไปเจ็ดเดือนเต็มแล้วได้ทำอะไรตั้งมากมายรวมถึงได้ทำให้ครอบครัวภูมิใจด้วยครับคุณผู้ชมคะจำได้ไหมว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแพทนะก็ทำสิ่งดีๆในชีวิตให้ของตัวเองนะได้มากทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นชีวิตใหม่เลยละกันนะพี่แจ็คนะวันนี้เราได้รวบรวมนะคะมาบอกมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ก้าวแรกที่เจ้าตัวนั้นพ้นเขตเรือนจำออกมานะก็มาเจอกับกองทัพสื่อมวลชนทุกสำนักย้ำว่าทุกสำนักค่ะทำให้กระแสข่าวแพทพาวเวอร์แพทนะได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากเลยในช่วงนั้นแพทค่ะก็เลยเริ่มกลับเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิงอย่างรวดเร็วด้วยการเดินสายออกรายการทอล์กโชว์ต่างๆมาบันเทิงไทยรัฐเราด้วยนะคะ
อืม ใช่ ตอนนั้นน่ารักมากอืม
หลังจากนั้นค่ะเจ้าตัวก็เริ่มเปิดหูเปิดตาเข้าสู่โลกโซเชียลหนุ่มแพทเปิด
ค่ะ
ไอ จี ตอนนั้นฮอตมากๆเลยนะคะ
อืม
ยอด follower ไม่กี่วันก็เป็นแสนแล้วเนาะพี่แจ็คเนาะอืมนะคะผ่านไปไม่กี่เดือนค่ะแพทเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาสู่เส้นทางการร้องเพลงอีกครั้ง
โอ้ใช่ ค่ะ
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยรวมตัวแก๊งเดิมค่ะก็วง
อืม
Power Pat นั่นแหละนะ
โอ้ นี่ไง
มีซิงเกิลแรกด้วยต้องคำสาปนะคะได้รับการตอบรับดีเลยยอดวิวทะลุหลักล้านภายใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อืม
ซึ่งกระแสที่ปังของตัวแพทเองนะยังทำให้ได้รับงานเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ค่ะ
ของสินค้าแบรนด์ดังค่ะแล้วก็ยังได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเรื่องการประชาสัมพันธ์ของกรมราชทัณฑ์อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะเจ้าตัวค่ะยังได้มีส่วนช่วยคนไทยในการหยิบยื่นน้ำใจหลายรูปแบบด้วยนะคะเพื่อช่วยเหลือตอนนี้ก็โควิด
อืม
สิบเก้า นะพี่แจ็คเนาะ
ใช่
ก่อนที่จะตัดสินใจค่ะทำหน้าที่ลูกผู้ชายทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการบวชเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
การบวชครั้งนี้ของแพทนะได้บอกเล่าความภูมิใจไว้ว่าเป็นความตั้งใจของตัวเองที่อยากทำเพื่อครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่รอคอยมาเป็นเวลานานมากเลย
อืม
ซึ่งหลังจากลาสิกขาแล้วนะคะเจ้าตัวได้เผยว่ารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ทำได้สำเร็จค่ะอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ล่าสุดค่ะกับการเขียนหนังสือค่ะแพทเนี่ยคลอดหนังสือที่มีชื่อว่าไม่ใช่ที่ของเราเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวตลอดระยะเวลาค่ะสิบหกปีแปดเดือนในเรือนจำเพื่อสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะเรามีความรู้สึกของแพทมาให้ฟังกันด้วยค่ะเชิญชมค่ะ
อืม
ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เยี่ยมยอดนะครับสำหรับคนคนหนึ่งในระยะเวลาเพียงไม่นาน ซึ่งพอเวลาผ่านไปแล้วเรื่องราวหรือว่างานต่างๆสำเร็จลงลุล่วงไปด้วยดีก็เกิดความภูมิใจ ทั้งข้างในใจเราเองทั้งครอบครัวแล้วก็คนรอบข้าง จริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่ออกมาแล้วนะครับแน่นอนครับผมได้รับโอกาสผมก็ต้องการที่จะ ให้โอกาสนี้เกิดประโยชน์นะครับต่อประเทศชาติต่อส่วนรวมเรียกว่าเป็นการตอบแทนโอกาสที่สังคมมอบให้ที่เปิดโอกาสแล้วก็ เข้าใจผมนะครับ
ค่ะเนาะ
อืมนะก็ถือว่าเป็นแรงอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไม่สายนะคะ
อืม ค่ะ